ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 976 งานเต้นราม 2 ทันทีที่จ่ายหวินเชิงเข้ามาพร้อมกับเจียนอีหลิงทั้งคู่ก็ได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมากในทันที ซึ่งทั้งสองคนกำลังเป็นประเด็นร้อนอยู่ในขณะนี้ ทุกคนต่างสงสัยว่าตระกูลจ่ายจะปฏิบัติต่อเจียนอีหลิงอย่างไร และคาดเดากันว่าระหว่างตระกูลจ่ายและตระกูลฉินจะเป็นยังไงต่อไป ผู้หญิงคนนั้นคือเจียนอีหลิงเหรอทำไมถึงได้แตกต่างจากในรูปถ่ายมากขนาดนี้ เธอดูดีและสวยมากเหมือนคนละคนเลย มันต่างจากที่ฉันเคยเห็นก่อนหน้านี้จริงๆ ลุคนี้ช่างน่าหลงไหลจริงๆ ฉันไม่แปลกใจเลยที่นายท่านเชิงจะชอบเธอ เมื่อมองแบบนี้การยืนเคียงข้างกับนายท่านเชิงก็นับว่าถูกต้องแล้วฉันไม่รู้ว่าคนที่วางยาพิษในข่าวลือนั่นจะเป็นเธอหรือเปล่า แต่คงน่าเสียดายมากถ้าสาวน้อยแสนสวยคนนี้เป็นฆาตกร ใครจะไปรู้ล่ะ พวกเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมิเจียนคนนั้นเลย ดูจากการปรากฏตัวของนายท่านเชิงและมิเจียนในวันนี้แล้วดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้รับผลกระทบจากข่าวลือแม้แต่น้อย และดูเหมือนว่าทั้งสองจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ใจหวินเชิงและเจียนอีหลิงได้รับความสนใจจากหลายๆคน สีหน้าของใจหวินเชิงเริ่มดำดื่นขึ้นเรื่อยๆ เขารู้สึกไม่พอใจกับสายตาที่ชัดเจนของชายหนุ่มเหล่านั้น ใจหวินเชิงพาเจียนอีหลิงไปที่มุมอื่นในทันที จากนั้นเขาก็ถอดเสื้อสูทของตัวเองออกและใส่ให้เจียนอีหลิง เจียนอีหลิงมองเขาด้วยความสงสัย เครื่องปรับอากาศที่นี่ไม่อุ่นพอจะทำให้ไหล่ของเธอเย็นเกินไป ใจหวินเชิงอธิบาย แล้วนายไม่หนาวเหรอ ไม่ใช่ว่าฉันใส่เสื้อเชิ้ตอยู่เหรอ เขาดึงเสื้อของตัวเองจนเผยให้เห็นกระดูกไหปลาร้าบนไหล่เล็กน้อย อ๋อ หลังจากนั้นไม่นานเจ้าของบ้านมิสเตอร์เฮนรี่กูดแมนก็ปรากฏตัวขึ้นในสายตาของทุกคน มิสเตอร์เฮนรี่กูดแมนเป็นผู้ชายหน้าตาแบบชาวตะวันตกทั่วไปมีอายุราวๆ40 กว่าปีมีเบ้าตาลึกจมูกโด่งและแก้มทั้งสองของเขาคมราวกับใบมีด เขาสวมใส่สูทสีดำซึ่งแวบแรกทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนเป็นสุภาพบุรุษวัยรุ่น มิสเตอร์เฮนรี่กูดแมนกล่าวทักทายแขกอย่างสุภาพ ส่วนลูซี่ก็ออกมาพร้อมกับผู้เป็นพ่อและทันทีที่เธอปรากฏตัวเธอก็ทำให้ผู้คนตกตะลึงได้อย่างง่ายดาย ผมหยักศกสีทองยาวได้ตกลงบนไหล่ของเธอ การแต่งหน้าที่ประณีตช่วยขับเน้นให้ใบหน้าของเธอมีมิติดูสดใสและสะดุดตาเป็นอย่างมาก เธอสวมชุดเดรสยาวสีขาวประดับเลื่อมแต่ถ้ามองดูดีๆเลื่อมที่ประดับเป็นเพชรซึ่งมันไม่ใช่เลื่อมธรรมดาทั่วไป ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะออกมาจากภาพวาดสีน้ำมันแบบตะวันตกจริงๆ ผู้ชายที่ยังมองเจียนอีหลิงอยู่ก็เปลี่ยนเป้าหมายในทันทีซึ่งสายตาและความสนใจของพวกเขามุ่งไปที่ลูซี่อย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดเจียนอีหลิงก็มีคู่มั่นอยู่แล้วและผู้ชายคนนั้นเป็นถึงนายท่านเชิงที่พวกเขาไม่สามารถจะยั่วยุได้อีกด้วย ใจหวินเชิงไม่ชอบให้ใครมาจ้องเจียนอีหลิง เขาจึงดึงเจียนอีหลิงไปเต้นรำบนฟลอร์เต้นรำสำหรับการเต้นรำของเจียนอีหลิงถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่คุ้นเคยนักและมีเพียงไม่กี่ครั้งที่เธอได้ลูซี่พบใจหวินเชิงและเจียนอีหลิงที่ปะปนอยู่ในฝูงชน และสายตาของเธอก็จับจ้องไปที่คนเต้นร่ากับจ่ายหวินเชิงทั้งสอง เสื้อสูทของจ่ายหวินเพิ่งอยู่บนตัวของเจียนอีหลิงซึ่งการเคลื่อนไหวของเขาอ่อนโยนแต่ภายในดวงตากลับอ่อนโยนยิ่งกว่า แววตาของความโศกเศร้าฉายแววในดวงตาของลูซี่อย่างรวดเร็ว ลูซี่นึกถึงช่วงเวลาที่เธอเคยนอนดึกเพื่อแก้ปัญหาคณิตศาสตร์กับเขาได้อย่างแม่นยาม สถานการณ์ของเธอในตระกูลกูดแมนไม่ค่อยดีนักในเวลานั้นเธอรู้สึกเหงามากและ คณิตศาสตร์เป็นงานอดิเรกของเธอซึ่งการเข้าร่วมสมาคมคณิตศาสตร์แอดดิงตันทำให้เธอได้พบความสุขในชีวิตเมื่อเธออยู่กับเขาเธอรู้สึกเหมือนได้เจอคนรู้จัก และรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเธอทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากผู้อาวุโสในตระกูล ในที่สุดลูซี่ก็ได้รับการอนุมัติจากผู้อาวุโสและตอนนี้เธอก็มีอำนาจอยู่ในมือลูซี่คิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เธอจะปรากฏตัวต่อหน้าเขาแต่เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าจ่ายหวินเชิงจะมั่นหมายแล้ว ตอนที่ 977 งานเต้นราม 3. เฮนรี่กูดแมนก็สังเกตเห็นจ่ายหวินเชิงเช่นเดียวกัน เขาเดินไปหาลูซี่ลูกสาวของเขานี่คือเด็กตระกูลจ่ายเหรอน้ำเสียงเขาค่อนข้างดูถูกเล็กน้อย ในสายตาของตระกูลกูดแมนนี่ก็แค่เพียงตระกูลจ่ายยังไม่อยู่ในสายตาของพวกเขา พ่อคะหนูขอร่วมมือกับตระกูลจ่ายแทนการทำการทานจ่ายได้ไหมคะลูซี่ขอร้องพ่อของตัวเองอีกครั้ง เป็นไปไม่ได้เฮนรี่ปฏิเสธข้อเสนอของลูกสาวอย่างเด็ดขาดลูซี่ลูกต้องเข้าใจว่าแผนนี้สำคัญต่อพ่อและลูกมากแค่ไหน การถอยกลับจะทำให้ผู้อาวุโสของตระกูลรู้สึกว่าเราไร้ประโยชน์ลูซี่หลับตาลงความลังเลอันเจ็บปวดฉายขึ้นบนใบหน้าเธอ เฮนรี่เกลี้ยกล่อมลูซี่ว่าลูซี่ลูกต้องตื่นได้แล้วผู้ชายจะมีเมื่อไหร่ก็ย่อมได้ตราบใดที่ลูกมีอำนาจของตระกูลแล้ว ลูซี่ไม่สามารถหักล้างคำพูดของพ่อเธอได้เธอทำได้แค่เชื่อฟังพ่อของเธอเท่านั้น หนูรู้ค่ะพ่อหนูจะไม่ทำลายแผนของเรา ดีแล้ว เฮนรี่รู้สึกพอใจพ่อคิดว่าตระกูลจ่ายและตระกูลฉินในเมืองหลวงนั้นเป็นตระกูลที่ไม่ธรรมดาแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาเป็นแค่เด็กสองคนที่ไม่มีประสบการณ์ทางสังคมมากับพ่อ เราจะไปพบกับจ่ายหวินเชิงตอนนี้ เฮนรี่กูดแมนเดินไปที่จ่ายหวินเชิง พอจบเพลงจ่ายหวินเชิงกับเจียนอีหลิงก็หยุด มิสเตอร์จ่าย เฮนรี่เดินไปที่จ่ายหวินเชิงด้วยรอยยิ้มและยื่นมือออกไปจับมือกับจ่ายหวินเชิง จ่ายหวินเชิงมองมือที่ยื่นออกมาของเฮนรี่แต่ไม่ได้เอื้อมมือออกไป รอยยิ้มบนใบหน้าของเฮนรี่หายไปทันที นี่คือนายน้อยของตระกูลจ่ายที่ร่ำรวยในเมืองหลวงงั้นเหรอ แค่เขายอมลดตัวลงและจับมือกับคนตระกูลจ่ายก่อนก็ถือว่าเป็นวาสนาของจ่ายหวินเชิงแล้วแต่จ่ายหวินเชิงกลับกล้าที่จะหักหน้าเขางั้นเหรอ ติวเตอร์ของตระกูลจ่ายเราไม่ได้สอนให้เราสุภาพกับทุกคน นายท่านเชิงมีน้ำเสียงที่หยิ่งผยองนัก ผมเป็นคนแบบนี้มาตลอดแต่คุณคงไม่รู้จ่ายหวินเชิงตอบด้วยรอยยิ้มโดยไม่ได้ตั้งใจจะมองหน้ามิสเตอร์กูดแมนที่อยู่ต่อหน้าเขา ลูซี่ขมวดคิ้วเช่นเดียวกันเมื่อเธอไปหาจ่ายหวินเชิงที่บริษัทในวันนั้นแม้ว่าเขาจะดูเย็นชาแต่เขาก็ไม่ได้มีท่าทีเป็นศัตรู จ่ายหวินเชิงที่เป็นแบบนี้จะทำให้พ่อเธอโกรธและเมื่อพ่อเธอโกรธเขาจะทำได้ทุกอย่าง เฮนรี่ส่งเสียงเยาะเย้ยให้จ่ายหวินเชิงและกำลังจะโจมตีเขา ทันใดนั้นคนที่อยู่ด้านล่างก็วิ่งเข้ามากระซิบข้างหูเขาสองสามคำ สีหน้าของเฮนรี่เปลี่ยนไป เขารีบหันหน้าแล้วเดินไปที่ประตูราวกับว่ากำลังจะพบกับบุคคลสำคัญ ทุกคนในงานเลี้ยงต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกซึ่งทำให้มิสเตอร์กูดแมนรู้สึกกระสับกระส่ายมาก ไม่นานหลังจากนั้นชายชราคนหนึ่งก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานเลี้ยงโดยมิสเตอร์กูดแมน ทุกคนในงานเลี้ยงเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ชายชราคนนี้มีสถานะอะไรทำไมถึงทำให้มิสเตอร์กูดแมนเขาได้มากขนาดนี้ มิสเตอร์กูดแมนมาจากตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ดังนั้นคนที่ทำให้เขาเคารพได้แบบนี้จะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน สายตาของทุกคนมองไปที่ชายชราด้วยความสงสัยและความเคารพ หลังจากเข้าไปในงานเต้นรำชายชราก็ตรงไปที่จ่ายหวินเชิงและเจียนอีหลิง นายท่านเชิงไม่ได้เจอกันนานเลยนะชายชราทักทายจ่ายหวินเชิงอย่างกระตือรือร้น ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับจ่ายหวินเพิ่งจับมือกับชายชราทั้งสองดูสนิทสนมกันมากเรื่องนี้ทำให้ทุกคนประหลาดใจอีกครั้งแม้แต่เฮนรี่ก็ประหลาดใจเช่นเดียวกัน ตอนที่ 978 นายท่านเชิงก็มีตุ๊กตาถุงเท้า 1. ระหว่างใจหวินเชิงและมิสเตอร์ฮอนนั้นความสัมพันธ์ของพวกเขาคืออะไร ทำไมสองคนนี้ถึงดูคุ้นเคยกันนัก มิสเตอร์ฮอนไม่ใช่คนธรรมดา เขาเป็นสมาชิกหลักของตระกูลฮับบุกและกุมอำนาจอันยิ่งใหญ่ของตระกูลฮับบุกด้วย ตระกูลฮับบุกเป็นตระกูลเก่าแก่ในทวีปโอที่เทียบได้กับตระกูลกูดแมนและเป็นหนึ่งใน8ตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก แม้ว่าพวกเขาจะเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกแต่ตำแหน่งของเฮนรี่กูดแมนและลูซี่กูดแมนในตระกูลกูดแมนนั้นยังด้อยกว่ามิสเตอร์เฮิร์นในตระกูลฮับบุกอยู่มาก ดังนั้นเมื่อมิสเตอร์กูดแมนเห็นมิสเตอร์ฮอนเขาจึงแสดงความเคารพอย่างมาก นอกจากนี้ถ้าไม่ใช่คนสนิทคนส่วนใหญ่จะไม่ได้เห็นเขาด้วยซ้ำนับประสาอะไรที่จะเพื่อนกับเขา แม้แต่เฮนรี่กูดแมนก็เคยเจอมิสเตอร์ฮอนในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเท่านั้นนั่นคือเหตุผลที่เขาแปลกใจมากเมื่อรู้ว่ามิสเตอร์ฮอนมาที่งานเต้นรำในวันนี้ ตอนนี้มิสเตอร์ฮอนดูสนิทกับจ่ายหวินเชิงมากซึ่งทำให้เฮนรี่รู้สึกงงเล็กน้อย เฮนรี่ถามอย่างระมัดระวังว่ามิสเตอร์ฮอนรู้จักนายท่านเชิงคนนี้งั้นเหรอมิสเตอร์ฮอนยิ้มและพูดว่านายท่านเชิงเป็นเพื่อนเก่าของฉันและยังเป็นเพื่อนที่สำคัญมาก คำตอบของมิสเตอร์ฮอนถ้าให้เฮนรี่หัวเราะไม่ออก ใจวินเชิงสนิทสนมกับมิสเตอร์ฮอนจริงๆเขาหาได้ยังไง นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลย นอกจากนี้มันยังเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนักต่อเฮนรี่ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนในตระกูลฮับบูกลุกขึ้นและตัดขาดเขาเมื่อรู้ว่าเขาแตะต้องตระกูลจ่าย สิ่งเดียวที่เขาดีใจตอนนี้คือเขาใช้ทางอ้อมในการจัดการกับตระกูลจ่ายและตัวเขาเองก็ยังไม่ถูกเปิดเผยทำให้เขายังมีที่ว่างสำหรับการดำเนินงานอีกมาก เมื่อเฮนรี่มองไปที่จ่ายหวินเชิงอีกครั้งดวงตาเขาก็เปลี่ยนไป ไม่สามารถดูถูกเขาเหมือนเมื่อก่อนได้อีกต่อไป ลูซี่มองไปที่จ่ายหวินเชิงด้วยความประหลาดใจแบบเดียวกัน เธอไม่ได้คาดหวังว่าจ่ายหวินเชิงจะติดต่อกับคนของฮับบูก แต่ไม่ช้าเธอก็คิดออกเขาไม่เคยเป็นคนธรรมดาสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะหาไม่ได้ด้วย เฮนรี่เรียกสติกลับมาและกล่าวว่าเป็นแบบนี้นี่เอง มันบังเอิญจริงๆที่ทุกคนมางานเต้นรำของฉันในวันนี้ มิสเตอร์ฮอนอธิบายว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญวันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อพบกับมิสเตอร์จ่ายมิสเตอร์ฮอนแสดงให้เห็นว่าการมังเต้นเต้าเรนในวันนี้ไม่ใช่เพื่อเฮนรี่หรือเพื่อตระกูลกูดแมน เฮนรี่ทั้งตกตะลึงและอับอาย มิสเตอร์ฮอนมาเพื่อจ่ายหวินเชิงไม่ใช่เพราะเขาเหรอ จ่ายหวินเชิงคนนี้มีความสามารถแบบไหนถึงทำให้ผู้อาวุโสในวงการที่เคารพนับถือมองเขาอย่างชื่นชมได้ถึงเพียงนี้ จ่ายหวินเชิงพูดกับมิสเตอร์ฮอนว่าขอบคุณมิสเตอร์ฮอนที่มาไม่อย่างนั้นวันนี้ผมอาจจะเบื่อตายในงานเต้นรำนี้ก็เป็นได้ มิสเตอร์ฮอนหยอกล้อว่านายจะเบื่อได้อย่างไรในเมื่อนายมีภรรยาตัวน้อยของนายอยู่ด้วยไม่ใช่เหรอ มิสเตอร์ฮอนมองไปที่เจียนอีหลิงที่เงียบงันและเย็นชา มิสเจียนผมมักจะได้ยินพี่จ่ายพูดถึงคุณบ่อยๆคุณมีเสน่ห์อย่างที่เขาพูดจริงๆทั้งสวยและน่ารักจนทำให้ผู้คนไม่อาจละสายตาไปจากคุณได้เลย ไม่แปลกใจที่พี่จ่ายจะฝันถึงคุณและไม่เคยลืมคุณเลย ฝันถึงไม่เคยลืม ข้าพูดของมิสเตอร์ฮอนทำให้ใบหน้าของเจียนอีหลิงแดงก่ำใจหวินเชิงก็ดูเขินอายเล็กน้อยเช่นเดียวกันลูซี่ที่อยู่ข้างๆเธอรู้สึกอึดอัดมากเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ตอนที่ 979นายท่านเชิงก็มีตุ๊กตาถุงเท้า 2 มิสเตอร์ฮอนยังกล่าวอีกว่ามิสเจียนและมิสเตอร์จ่ายเป็นคู่ที่เหมาะสมมากฉันไม่ได้ดื่มไวน์ในงานหมั้นของพวกเธอ ดังนั้นเมื่อพวกเธอแต่งงานอย่าลืมเชิญฉัน ฉันอยากดื่มไวน์ในงานแต่งงานของพวกเธอ เจียนอีหลิงไม่ได้เงยหน้าขึ้นและเสียงของคำตอบก็เบาลงเล็กน้อย ถ้าอย่างนั้นผมจะเชิญคุณอย่างแน่นอนใจหวินเชิงตอบกลับแทนเจียนอีหลิงงั้นก็อย่าปล่อยให้ฉันรอนานเกินไป ไม่น่าจะนานนัก มิสเตอร์ฮอนหัวเราะและพูดกับใจหวินเชิงว่าฉันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการความช่วยเหลือจากนายไม่ทราบว่านายจะว่างเมื่อไหร่ มิสเตอร์ฮอนมีอะไรให้จ่ายหวินเชิงช่วยงั้นหรือ พ่อลูกกู๊ดแมนที่อยู่ข้างๆยิ่งฟังก็ยิ่งรู้สึกลึกลับมีอะไรที่ตระกูลฮับบุกต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่น มีอะไรที่ตระกูลฮับบุกทำได้แต่จ่ายหวินเชิงทำได้ตอนนี้ฉันว่างจ่ายหวินเชิงตอบ งั้นเราไปนั่งคุยกันดีกว่า ขณะที่สองพ่อลูกกำลังสงสัยมิสเตอร์ฮอนจ่ายหวินเชิงและเจียนอีหลิงก็นั่งลงและพูดคุยกัน พ่อลูกกู๊ดแมนยืนเงียบอยู่ที่เดิมเป็นเวลานาน ผ่านไปครู่หนึ่งเฮนรี่ก็ถามลูกสาวของเขาว่าลูซี่ลูกรู้ไหมว่าจ่ายหวินเชิงและมิสเตอร์ฮอนรู้จักกันได้ยังไง ลูซี่ส่ายหน้าเธอไม่รู้ นอกเหนือจากการอยู่ที่สมาคมคณิตศาสตร์แอดดิงตันแล้วเธอรู้ว่าจ่ายหวินเชิงสนใจในวิชาคณิตศาสตร์ ส่วนเรื่องของจ่ายหวินเชิงด้านอื่นนั้นเธอรู้น้อยมาก เฮนรี่รู้สึกกังวลถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปแผนของเราน่าจะพังแล้วลูกมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหม พวกเราจะล้มเหลวไม่ได้พ่อจะกระตุ้นให้ตระกูลฉินเร่งดำเนินกรณากรและพยายามทำลายตระกูลจ่ายให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าพวกเขาทำลายตระกูลจ่ายไม่ได้ตระกูลฉินก็จะต้องถูกท่าลาย แต่ถึงอย่างนั้นเฮนรี่ก็ยังกังวลอยู่ ใจหวินเชิงคนนี้ทำให้เขากังวลมาก เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เฮนรี่มองไปที่ลูกสาวของเขาและทันใดนั้นก็นึกอะไรขึ้นมาได้ ลูซี่ลูกไม่ได้ชอบผู้ชายคนนั้นหรอกเหรอ งั้นลูกก็ลองดูสิว่าลูกจะจัดการเขาได้ไหม เฮนรี่ที่เคยคัดค้านลูกสาวของเขาเกี่ยวกับจ่ายหวินเชิง ในตอนนี้เขาเปลี่ยนใจทันทีเมื่อเขาพบว่าจ่ายหวินเชิงไม่ง่ายที่จะรับมืออย่างที่เขาคิด ในความคิดของเขาลูกสาวไม่สำคัญเท่ากับสถานะของตระกูล ลูซี่ลังเลเล็กน้อย เขามีคู่มั่นอยู่แล้ว คู่มั่นของเขาดูก็รู้ว่าเป็นสาวน้อยที่ทำอะไรไม่ได้เลยด้วยความสามารถของลูกการจัดการกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆแบบนี้ไม่มีเหตุผลที่จะไม่สามารถรับมือได้ คำพูดของพ่อทำให้ลูซี่รู้สึกประทับใจเล็กน้อย เธออดไม่ได้ที่จะมองไปที่จ่ายหวินเชิง เจียนอีหลิงนั่งอยู่ข้างๆจ่ายหวินเชิงถือแก้วที่บรรจุนมและดื่มอย่างเงียบๆ เมื่อมองจ่ายหวินเซิงอีกครั้งใบหน้าที่หล่อเหลาและชั่วร้ายนั้นเป็นสิ่งที่เธอไม่อาจลืมเลือนได้ ทุกการเคลื่อนไหวและรอยยิ้มของเขาถูกฝังอยู่ในจิตใจของเธอ ทันใดนั้นลูซี่ก็รู้สึกว่าพ่อของเธอพูดถูก ไม่มีเหตุผลที่เธอจะต้องแพ้ผู้หญิงแบบนี้ ลูซี่เป็นชาวตะวันตกและมุมมองความรักค่อนข้างเปิดกว้างหลังจากแน่ใจว่าตัวเองไม่สามารถวางความรู้สึกที่มีต่อใจหวินเชิงลงได้ลูซี่ก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป โอเคหนูจะพยายาม ลูซี่ตกลงตามข้อเสนอของพ่อเธอเฮนรี่กับลูซี่มาที่ด้านข้างของมิสเตอร์ฮอนและจ่ายหวินเชิงที่กำลังคุยกันอยู่ มิสเตอร์ฮอนและจ่ายหวินเชิงกำลังพูดคุยกันในหัวข้อที่พ่อและลูกสาวไม่ค่อยเข้าใจมากนัก ตอนที่ 980 นายท่านเชิงเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ใหญ่เพื่อดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้าม 1. หลังจากนั้นไม่นานมิสเตอร์ฮอนก็ยิ้มและพูดกับจ่ายหวินเชิงว่า เรื่องนี้ต้องขอความช่วยเหลือจากพี่จ่ายจริงๆ หลังจากคุยกันแล้วความคิดของฉันชัดเจนขึ้นมาก มิสเตอร์ฮอนเกรงใจเกินไปแล้วจ่ายหวินเชิงยิ้มบางๆดวงตาของเขาลึกล้ำ เมื่อเห็นมิสเตอร์ฮอนคุยกับจ่ายหวินเชิงแล้ว เฮนรี่ขัดจังหวะแล้วพูดว่ามิสเตอร์ฮอนฉันมีไวน์แดงอายุ 82 ปี1ขวดอยู่ในห้องใต้ดินฉันอยากจะขอให้มิสเตอร์ฮอนชิมมิสเตอร์จ่ายขอตัวสักครู่ได้ไหม เฮนรี่รู้ว่ามิสเตอร์ฮอนชอบไวน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งไวน์แดง มิสเตอร์ฮอนยิ้มและปฏิเสธคำเชิญของมิสเตอร์เฮนรี่ฉันขอโทษมิสเตอร์เฮนรี่ฉันชอบไวน์แดงมากและไม่อยากพลาดไวน์ชั้นดีของคุณ แต่ตอนนี้ฉันต้องการพูดคุยเกี่ยวกับความร่วมมือด้านการพัฒนาในต่างประเทศกับพี่จ่ายก่อนถ้าฉันให้ดื่มไวน์ฉันคงไม่ได้พูดคุยเรื่องธุรกิจ มิสเตอร์ฮอนทำให้เฮนรี่รู้สึกเจ็บใจอีกครั้ง มิสเตอร์เฮนรี่หัวเราะอย่างกระอักกระอ่วน ใช่ใช่แล้ว ตระกูลฮับบูกและตระกูลจ่ายพูดคุยเกี่ยวกับการพัฒนาในต่างประเทศดูเหมือนว่าสิ่งที่เขากังวลจะเป็นจริง ตอนนี้สิ่งต่างๆเป็นเรื่องยากจริงๆ เขาไม่อยากสู้กับตระกูลฮับบุกสิ่งที่ลำบากที่สุดก็คือถ้าคนของตระกูลรู้ว่าเขายังไม่ได้จัดการกับตลาดตะวันออกและไปสู้กับฮับบุกเขาคงรักษาสถานะของตระกูลไว้ไม่ได้ ใจหวินเชิงยิ้มอย่างชั่วร้ายผมไม่รังเกียจถ้ามิสเตอร์ฮอนจะให้ผลประโยชน์ทั้งหมดกับผมหลังจากที่ดื่มไวน์แล้ว พี่จ่ายนายมันร้ายจริงๆตระกูลจ่ายทำเงินได้มากขนาดนี้แล้ว นายยังคิดจะเอาผลประโยชน์จากฉันอีกเหรอมิสเตอร์ฮอนตอบด้วยรอยยิ้ม ทั้งสองคนอายุห่างกันถึงหนึ่งรุ่นแต่ยังหยอกล้อกันได้ขนาดนี้เห็นได้ชัดว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาดีนั้นจริงๆมิสเตอร์เฮนรี่มองไปที่ลูซี่ที่อยู่ข้างๆตัวเองเพื่อส่งสัญญาณให้เธอทำอะไรบางอย่าง ลูซี่พูดเธอเปลี่ยนหัวข้อไปที่เจียนอีหลิงที่เงียบมาตลอด ฉันได้ยินมาว่ามิเจียนเป็นหมอ ลูซี่ได้ตรวจสอบเจียนอีหลิงและรู้ว่าเจียนอีหลิงเป็นหมอ อีกทั้งเธอยังได้เข้าร่วมสถาบันวิจัยทางการแพทย์หุยหลิงและโรงพยาบาลลั่วไห่เซินตามลำดับ เธอไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับสถาบันวิจัยทางการแพทย์หุยหลิงแต่เคยได้ยินเกี่ยวกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน สถาบันการแพทย์ที่เชื่อถือได้ซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ปีมานี้และค่อนข้างเป็นที่รู้จักในวงการ แต่ไม่ว่าเธอจะมีชื่อเสียงในวงการแพทย์มากแค่ไหนเธอเป็นแค่หมอ ต่อหน้าตระกูลที่ร่ำรวยเช่นกู๊ดแมนไม่ว่าหมอจะเก่งแค่ไหนพวกเขาก็เป็นแค่พนักงานออฟฟิศที่มีเงินเดือนสูงกว่าเล็กน้อยและไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆเจียนอี้หลิงตอบ การเป็นหมอต้องรับคนไข้ทุกประเภททุกวันไหมลูซี่ถาม ใจหวินเชิงช่วยเจียนอีหลิงตอบก่อนลูซี่เธอกำลังพูดถึงหมอทั่วไปตระกูลของอีหลิงไม่จำเป็นต้องเผชิญกับเรื่องเล็กน้อยเหล่านั้น ทัศนคติในการปกป้องของใจหวินเชิงชัดเจนมากดูเหมือนว่าลูซี่กำลังถามคำถามเพิ่มเติม ลูซี่กล่าวว่าเป็นแบบนี้นี่เองฉันไม่รู้ว่าหลังจากแต่งงานกับนายท่านเชิงแล้วมิเจียนจะเป็นเพื่อทำร้ายคู่หมั้นของเขา ภรรยาเต็มเวลาหรือเป็นหมอต่อไปเหรอลูซี่กล่าว ลูซี่ไม่ได้เปิดเผยความทะเยอทะยานหรือความเกลียดชังใดๆต่อเจียนอีหลิง ใจหวินเชิงตอบคำถามโดยไม่ได้รอให้เจียนอีหลิงเป็นคนตอบ ลูซี่เธอถามเรื่องส่วนตัวของเรามากมายเพราะเธอห่วงใยเรางั้นเหรอถ้าใช่ฉันก็ขอบคุณแต่ถ้าไม่โปรดอย่าสอดแนมชีวิตส่วนตัวของเราสองคนมากเกินไป เพื่อไม่ให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าเธอมีความคิดแปลกๆกับฉันที่กำลังจะแต่งงาน สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้